เคยรักสาวสองอยากเปลี่ยนให้เป็นเธอ บ้านริมน้ำเท่ห์ อุเทน รักเดียวใจเดียวไม่คิดนอกใจภรรยา ต้องบอกเลยว่าห่างหายจากจอทีวีไปสักพักเลย สำหรับหนุ่มเท่ห์ อุเทน พรหมมินทร์ อดีตนักร้อง เจ้าของเพลง วิชามาร ไม่ไว้วางใจ แม้ตอนนี้จะไม่ค่อยได้มีผลงานเพลงออกมาให้ฟัง แต่เขาก็ไม่ได้หายจากหน้าจอไปไหน ยังคงออกรายการทีวีอยู่หลายรายการ และมีออกคอนเสิร์ตบ้างเป็นครั้งคราว ล่าสุดกับคอนเสิร์ต 36 ปี วันนี้กับต้นสุชาติชวางกูล พี่ร้องเพลงน้องน้องร้องเพลงพี่ และมีงานละครอีก2เรื่อง คือริมฝั่งน้ำของเป่าจินจง เปิดกล้องไปแล้ว และอีกเรื่อง คอนโดวุ้นจุนรัก ทั้งนี้อุเทน พรหมมินทร์ มีทายาท1คนกับภรรยา หน่วยปรินดาเกียรติเสริมสกุล นั่นก็คือพิมพริมาพรหมมินทร์ และตอนนี้ได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยืนยันขอปิดอู่ถาวรขอมีแค่2คนพอ ถามว่าเรื่องของแชท เรื่องมีภรรยาน้อยเป็นยังไง เท่ตอบว่ามันเป็นไปได้เหรอ คือแชทนัดกันว่าเดี๋ยวพี่ไปใต้อาทิตย์หนึ่ง เราจะไปนอนริมทะเลด้วยกันนะ เดี๋ยวพี่โอนเงินให้ก่อน เราก็นึกในใจ2คืนก็โดนโทรตามเละแล้ว ถ้าพี่ไม่สามารถหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้อนาคตพี่เละเลยนะ เราก็บอกเขาว่าแม่พี่ พี่สาวพี่ หลานพี่ ลูกพี่ใครจะดูแลเขา น้องมีพ่อแม่ไหม ถ้าวันนี้พี่แจ้งความเอาเรื่องน้องจริงๆ ใครจะเลี้ยงพ่อแม่ น้องเขาก็นั่งตาแดงเลย แล้วเท่คิดว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ไหม เหมือนมีภาพติดค้างในสายตาหรือในความทรงจำของบางคนที่เขาบอก อุเทน พรหมมินทร์ไม่ใช่ย่อยๆเลย แต่อันเห็นผมคนเดียวมาตลอดใช่ไหม คนนั้นแล้วก็อีกคน คือช่วงที่เราไม่มีแฟนอย่านับ เพราะว่าเราคุยกับหลายๆคนได้แต่ก็อย่าไปนับ แต่เชื่อไหมเท่เคยกล้าสาบานครั้งหนึ่ง แต่อันนี้เป็นเรื่องของความรักครั้งแรก ถามว่ามีใครหรืออะไรที่ทำให้เราสองคนมีความชัดเจนขึ้นมา เท่ได้ตอบว่าวันดีคืนดีพี่หนุ่ยอำพลนั่งอยู่ข้างเท่ แล้วพี่หนุ่ยเขาพูดว่าคุณเท่ แฟนเหรอ ผมก็ขับไปก่อน พูดไปแล้วใช่ก็ใช่ แล้วตอนนั้นก่อนแต่งงาน แม่ดูเรื่องเงินให้ หลังแต่งภรรยาดูแลเงิน จนวันหนึ่งรู้สึกเงินเยอะขนาดนี้เหรอ ก็ดีการมีภรรยาทำให้เรามีเงินเยอะ ไม่งั้นเพื่อนยืมหมด โหนย เผยหลักครองคู่ ต้องเชื่อใจ ไว้ใจ อยากให้เขาให้เวลาครอบครัว เวลาทำงานคือกลางคืน ตอนว่างอยากให้เวลากับลูกๆให้เต็มที่ ระวังได้ แต่อย่าระแวง ขณะที่เท่บอกว่า ถ้าทำผิด ขอโทษกันดีที่สุด จากจุดที่เล่นดนตรีกลางคืนนี้เอง ทำให้ความสามารถและหน้าตาของเท่ไปเข้าตาพี่ที่ทำงานวิ่งส่งแผ่นเสียง ให้กับดีเจในจังหวัดต่างๆของค่ายเพลง นิธิทัศน์ ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่สมัยนั้น กระทั่งได้รับการชักชวนให้มาทำงานเพลงกับค่ายใหม่ที่เขาเปิดขึ้นเอง โดยเท่เป็นศิลปินคนแรกและเพียงแค่เพลงแรกที่เปิดตัว ก็สามารถทำให้เขาแจ้งเกิดอย่างสวยงาม จากการเป็นนักร้องเสียงหวานละมุนวัยละอ่อน เพียงแค่ 18 ปี และวันนี้วันเวลาจะผ่านมากว่า 20 ปีแล้ว แต่เพลงของเท่ก็ยังคงเป็นอมตะ ไม่ว่าจะหยิบมาร้องตอนไหน รวมถึงเสียงร้องที่ไม่เคยตกของเขา ซึ่งเท่ในวัย 45 ปีบอกถึงเคล็ดลับให้ฟังว่า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวันละ 5 กิโลเมตร 3 วันต่อสัปดาห์ รวมไปถึงการออกรอบตีกอล์ฟหรือเล่นฟุตบอล